สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำวิธีทำอาหารอนุบาลลูกปลาครับนี่ครับ อันนี้เป็นอาหารผงยี่ห้อ เอ ดี พี ครับ เบอร์หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ ฮอร์โมน เอ็ม เอ ฮอร์โมน ใช้ให้เร่งโต เร่งไข่ของกุ้งและปลานะฮะ กลิ่นมันจะคล้ายๆปลาป่น เหมือนปลาป่นเลยแหละ ก็ หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee มีนะฮะ อันนี้มันจะเป็นผงๆ เตรียมอุปกรณ์ครับ ใส่ไปอย่างละครึ่งเลย แล้วก็เติมน้ำนิดเดียวใส่น้ำนิดนึง แล้วก็คน คนคนคน นี่ฮะ คนถ้าให้ลูกปลาก็ให้ใส่น้ำน้อยกว่านี้ให้มันมันป่นกว่านี้ถ้าลูกปลาแรกเกิด อันนี้ให้ลูกไซส์ปั้นเป็นก้อนก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเนี่ยไปโรยให้เลย เดี๋ยวทำให้ดูครับ อย่างเงี้ย แล้วลูกปลาแรกเกิดป่นกว่านี้นะ ไอ้พวกนี้เดือนสองเดือนกินหมดแล้ว อย่าให้เยอะนะครับแรกๆมันทำให้น้ำเสียได้ฮะ ให้น้อยๆให้แค่พอดี กินทุกไซส์ครับ ถ้าลูกปลาก็ป่นแบบนี้หน่อย การทดลองใช้อัตรารอดอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ